มายืนยันตัวตนนะคะ โอเค มาทำงานส่งนะ ขอส่งคลิปยาวนิดนึง ใครว่างก็แวะมาทักทาย Laddawan ได้นะคะ เอ้า ขึ้นชนกับวินนี่เหรอเนี่ย น้องศักดิ์สินสวัสดีครับน้องในหัว สวัสดีค่ะ คุณมี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณขอกาแฟหน่อยแก้วหนึ่งอุ้ยไม่เจอกันนานเลยเนาะสวัสดีครับพี่แจ๋วคนสวย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ อัน <laughs> เป็นยังไงบ้างคุณมี่ น้องศักดิ์สินเป็นยังไงบ้าง สบายดีกันเนาะทุกคน มาช่วยขัดพื้นหน่อยได้ได้เจ้สวัสดีพี่แก้วตานะคะ สวัสดีค่ะ เข้าใจแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจ love ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แวะมาส่งกำลังใจให้ Laddawan นะ Laddawan ก็จะมายืนยันตัวตนสัก10นาที15นาทีแบบว่าเหมือนส่งคลิปยาวให้ระบบนิดนึงนะคะ สวัสดีครับคุณทัศธรรมนะคะ เดี๋ยวขอแคปดีกว่า Laddawan จะ โอเค คุณมี่ <laughs> ไม่เจอกันนานเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีพี่แก้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่เสือเย็นสวัสดีค่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม่ทันโอ้เดี๋ยวนะไม่ได้อ่านเดี๋ยวนะพี่แก้วบอกว่ามาช่วยขัดพื้นหน่อยนะคะคุณเข้าใจแล้วก็ให้หัวใจ love ๆมานะคะคุณ เรียบร้อยภาษาไทย <laughs> คุณถัชธรรมใช่ไหมคะคล้ายมณีสวัสดีค่ะแล้วคุณมี่บอกว่าทำงานอยู่เด้อไหว้มัดรวมรอบๆห้องได้เลยได้เลยขอบคุณคุณมี่มากๆเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจไม่เป็นไรก็ไปแว้นต่อได้เลย Laddawan แค่จะขึ้นประมาณ10นาทีแค่นั้นแหละแค่แบบว่าให้ระบบไม่ลืมหน้าเราเนาะแล้วก็น้องศักดิ์สิทธิศักดิ์นั่นศักดิ์สินไปแล้วจะเป็นน้องบิ๊กไปแล้วนะสิทธิศักดิ์หรือว่าน้องนายหัวก็ให้หัวใจ love ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะเข้าใจแล้วบอกว่าสวัสดีจ้าคุณน้องแจ๋วคนสวยหายไปไหนมานานพอดีนะเราทำให้คนอื่นคิดถึงจ้าเดี๋ยวเข้าใจละนี่คือผู้ใดเนาะเดี๋ยวต้องส่องและต้องส่องไม่ได้ไม่ได้ <laughs> พี่บัว <laughs> พี่บัว ไม่ได้เข้ามานานไงพี่บัวหนูก็ต้องนิดนึง remind นิดนึงนะคะ แล้วก็คุณทัศธรรมบอกว่าทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ พี่เสือเย็นสวัสดีค่ะพี่เสือเย็นขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่เสือเย็นบอกว่าฉันฟังอยู่นะเธอนะพี่เสือเย็นก็บอกว่าทักทายนะคะ แล้วก็พี่บัวบอกว่าหัวใจ love love <laughs> เข้าใจละนะโอเคโอเคนะ <coughs> พี่บัวให้ข้างหลังเป็นร่างรองใช่ไหมคะพี่บัว พี่แก้วบอกว่าเอา2เครื่องไม่เป็นไรค่ะ พี่แก้วค่ะหนูแค่ยืนยันตัวตนเฉยๆไม่ได้เก็บเวลาไม่ได้อะไรแล้วนะ <coughs> พี่บัวบอกว่า love 3ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่บัวอ้วนจ๋าอ้วนสวัสดีเจ๊แจ๋วสวัสดีจ้าอ้วนนะพี่แจ๋วก็ เดี๋ยว ขอใส่เสื้อให้นะ เพราะว่าเดี๋ยว เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวระบบจะเตะออกนะน้องบูมสวัสดีพี่เจ้าสวัสดีน้องบูมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าที่แวะมาอ้วนบอกว่า love 7ขอบคุณมากมายบูมก็ love 5ครับผมน่ารักที่สุดเลยบูมก็บอกว่าทักทายนะคะอ้วนก็ให้หัวใจสีขาวมาขอบคุณนะจ๊ะอ้วนพี่บัวบอกว่าสวัสดีคุณมี่ด้วยนะคะ คุณมี่ทำงานอยู่แล้วก็เปิดไว้ให้นะคะ พี่เสือเย็นบอกว่าสวัสดีจ้าอ้วนจ๋านะคะ พี่แก้วบอกว่าเขามาก็ให้เข้าไป <laughs> เกรงใจเพื่อนๆแบบว่าจะเอาแค่10นาทีจริงๆ เอาแค่นั้นเอาแบบว่ามีคลิปยาวส่งให้กับระบบนะคะ แล้วก็อ้วนบอกว่า10นาที11นาทีก็ได้นะอาจจะมียิงยาวถึง20นาทีนะอ้วนนะ แล้วก็พี่บัวบอกว่าสวัสดีจ้าน้องอ้วน Good morning นะคะ แล้วก็น้องบูมให้หัวใจ love ๆมาอ้วนบอกว่าพี่บัวจ๋าสวัสดีนะคะอ้วนบอกว่าพี่เสือเย็นสวัสดีนะคะน้องบูมให้หัวใจ love ๆมานะคะ พี่บัวก็หัวเราะมานะต้องส่งอ่ะพี่บัวถ้าแบบว่า <laughs> ถ้าแบบนี้หนูต้องส่งเพราะว่าหนูหายไปนานเนาะแล้วหนูก็จำใครไม่ได้ ไม่ค่อยได้นะ ถ้าแบบว่าเปลี่ยนชื่อหรือว่าร่างใหม่มานะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่บัวบอกว่าสวัสดีจ้าคุณพี่เสือเย็นนะคะ แล้วก็น้องบูมให้หัวใจ love love อ้วนก็ปรบมือ ปรบมือ5นาทีแล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะอ้วนให้หัวใจ love love มา แล้วก็นักเล่าพี่สุสวัสดีค่ะพี่สุคนสวย อันนี้จำพี่สุได้ <laughs> จำพี่สุไม่ได้มาประมาณ ไปบ้านนู้นบ้านนี้เจอพี่สุน่าจะ3ครั้งแล้วจำพี่สุไม่ได้นะ แต่รอบนี้น้องจำได้นะพี่สุนะ พี่แก้วก็ให้หัวใจสีแดง love love มาขอบคุณค่ะพี่สาว แล้วก็น้องอ้วนบอกว่าพี่สุคนสวยสวัสดีนะจ๊ะทุจ้าค่ะ แล้วก็ พี่สุก็หัวเราะเอาจริงๆจริงๆพี่สุถ้าใครเปลี่ยนชื่อนะหนูจำไม่ได้แล้ว นี่แหละคือเขาเรียกอะไรนะผลพวงจากการที่แบบว่าไม่ไลฟ์สดนานเนาะไม่ขึ้นเวที แล้วก็หนีกระโดดกระโดดไปบ้านนู้นบ้านนี้อะไรเงี้ยไปบ้านฟ้าบ้านแดงช่วงนี้ก็กำลังบ้าจี้ตามหนูรินะหนูริพาทำ short เนาะก็ short ก็แบบว่าวันละ4คลิปปกติเป็นคนที่ลงคลิปอาทิตย์ละ2คลิปนะ short อะไรอย่างเงี้ยจะลงแค่นั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบ้าจี้ตามหนูริอ่ะกล่าวอ้างถึงหนูริเลยแล้วก็ลงวันละ2 3 4แล้วแต่เลย <laughs> น้องอ้วนก็สวัสดีกับพี่แก้วนะคะน้องบูมให้หัวใจ love ๆมานะคะพี่สุบอกว่าจำได้งั้นกดไลค์เลยกดไลค์ที่9น่ารักที่สุดขอบคุณค่ะพี่สุค่ะแล้วก็อ้วนบอกว่าคุณบูมสวัสดีนะคะพี่บัวบอกว่าสวัสดีจ้าน้องบูมนะคะน้องบูมก็สวัสดีกับน้องอ้วนนะคะแล้วก็พี่แพนกราบสวัสดีพี่แพนนะคะพี่แผนชนบทบ้านเมียนะคะ <laughs> เดี๋ยว ทุกคนไปส่งกำลังใจให้พี่แผนด้วยนะพี่แผนน่าจะใกล้จบแล้วใช่ไหมพี่แผนหนูไม่ได้แว้นไปหาพี่แผนเลยนะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมากำลังแบบว่า กำลังแบบ speed ของตัวเองเพราะว่า หลังคานิ่งมากเลยพี่แผนบอกว่า love 10จ้าน้องแจวนะพี่แผนบอกไว้ย่อจ้าเจ้าบ้านกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ซูบอกว่าน้องอ้วนสวัสดีนะคะแล้วก็ พี่บัวบอกว่าน้องบูมสวัสดีค่ะนักเล่าไม่ใช่พี่บัวพี่สุบอกว่าสวัสดีน้องบูมนะคะแล้วก็พี่ชนบทก็ให้หัวใจ love ๆมานะคะน้องบูมบอกว่าพี่สุสวัสดีครับผมนะคะน้องบูมก็ให้หัวใจ love ๆมานะคะพี่สุบอกว่าชนบทบ้านเมียสวัสดีนะคะ นักเล่าก็พี่สุนะพี่สุนะ <laughs> พี่ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะน้องแจ๋ว2ช่องเลยนะ ใช่จริงเหรอเดี๋ยวนะหนูบางทีหนูก็ช่วงเย็นๆน่ะหนูไถฟีดหนูก็เจอพี่นะแต่หนูไม่เข้าไป <laughs> เดี๋ยวมันจะยาว <laughs> หนูเข้าหลังบ้านดีกว่า <laughs> อันนี้ด้วยความสัตย์จริงเลยนะพูดจริงๆเลยนะ น้องบูมก็ให้หัวใจ love ๆมานะคะพี่บอกว่า6คเมนตีลังกาส่งกำลังใจนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะพี่แผนขอบคุณมากๆเลยหนูว่าจะเอา10นาทีนะเหลืออีก2นาทีหนูก็จะโตนห้างแล้วนะจะได้แบบว่า เพื่อนๆจะไปทำธุระอะไรของตัวเองต่อนะคะ <laughs> เอ้ยร้อนนะเนี่ย อุ๊ยลืมเมาส์มอยเมื่อวันก่อนอ่ะเมื่อ2วันที่แล้วอ่ะบ้านน้องมีพายุหิมะลงผักเรียบร้อยผักสู่ขิด พี่สุบอกว่าส่วนมากช่วงนี้จะไลฟ์วันจันทร์พุธศุกร์อีกช่องหนึ่งไม่ได้ไลฟ์เลยถ้าจบแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องไลฟ์เยอะก็ได้เนาะพี่สุเนาะอย่างหนูก็ไป ตอนนี้ก็ไปแบบว่า ไปสนุกกับการทำ short อยู่แล้วมีหนูเพิ่งจะได้10,000มี short หนึ่งที่ได้ถึง30,000แล้วหนูดีใจหนูไม่ จริงๆหนูก็เคยได้อยู่นะ short นานแล้ว เคยได้อยู่ไม่ถึง30,000แต่ว่ามีอันเนี้ยที่ทำแล้วก็ระบบดันให้ถึง30,000แล้วก็เหรียญวิ่งจ้าหนูก็เลยฮึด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  น้องบูมก็ให้หัวใจ love ๆมานะคะขอบคุณมากมายเลยน้องบูมพี่แผนบอกว่าคุณสุสวัสดีครับผมนะคะแล้วก็เข้าใจละพี่บัวนะคะบอกว่าสวัสดีจ้าน้องสุคนสวย morning จ้ารับกาแฟไหมคะพี่บัวก็น่าจะเพิ่งตื่นนะคะแล้วก็หากาแฟอยู่ตอนนี้ขอบคุณน้องบูมสำหรับหัวใจ love ๆนะคะทุกคนคะโบกมือ bye bye ได้เลยนะคะจะครบ10 นาทีแล้วเดี๋ยว Laddawan ก็จะโตนห้างนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ Laddawan นะคะขอบคุณมากๆเลยนะพี่สุบอกว่าช่องนี้เป็นช่องข่าวไม่ไลฟ์ FC ก็ตามหาหลังบ้าน หนูเห็นพี่กำลังคิดเดต <laughs> กำลังแบบว่าเมามอยหนูก็มีใส่อะไรบ้างช็อตบางอันหนูต้องปิดคอมเมนต์นะคะแต่ก็เข้าไปกดไลค์กดไลค์ให้ Laddawan ได้นะ support ขอบคุณน้องบูมมากๆเลยนะคะโบกมือ bye bye นะคะ สวัสดีคุณจิปาถะ จิปาถะเดี๋ยวนะเคยเจอคุณจิปาถะบ้านพี่บ้านศิษย์พี่ใช่ไหม บ้านศิษย์พี่หรือบ้านพี่แผนนี่แหละเจอบ้านพี่แผนเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้ Laddawan ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อนไปขอแคปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว Laddawan ก็จะต้องเข้าไป ส่งกำลังใจให้นะขี้เกียจจด เดี๋ยว ขอเวลานิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวหาคุณจิปาถะก่อน เจอแล้ว โอเค แล้วก็พี่แผนบอก bye bye ขอบคุณพี่แผนมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ พี่สุบอกว่าพี่บัวสวัสดีนะคะคุณจิปาถาก็บอกว่า แวะมาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สุบอกว่าสวัสดีคุณจิปาถานะคะคุณจิปาถาก็สวัสดีกับพี่บัวนะคะคุณจิปาถาก็สวัสดีกับพี่แผนชนบทนะคะคุณตาโลกกราบสวัสดีคุณตาค่ะคุณตาบอกว่าจอบอยู่นะไม่เจอกันนานเนาะคุณตาเนาะ <laughs> เอาล่ะทุกคนโบกมือ bye bye นะคะคุณจีพาถาก็สวัสดีกับพี่สุนะคะคุณตาสวัสดีจ้ะน้องแจ๋วสวัสดีค่ะคุณตาค่ะคุณจีพาถาก็สวัสดีกับน้องบูมนะคะโบกมือ bye bye ได้เลยกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ <laughs> คุณตามาแล้วลงรีบลงคุณตามา ไม่ได้ ตามมาแล้วตามมาไล่แล้วนะคะ ลงนะคะ ขอบคุณเลิฟที่12ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาล่ะทุกคน bye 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 <laughs> จะไปแล้วนะไปจริงไปจริงทุกคนค่ะ bye bye นะคะ Laddawann กราบขอบพระคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจให้ Laddawann แล้วก็ขอบคุณคนที่จะมาย้อนหลังให้ Laddawann ด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขนะคะเฮงๆปังๆกันทุกบ้านค่ะ เจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกดปิด ลืม